สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์วันนี้กับแมตช์ที่สาวไทยสร้างประวัติศาสตร์เอาชนะจีนไป 3-2 เซตนะครับ อย่างที่เราเห็นกันเลย เพียวนะครับเพิ่งได้ลงเต็มๆในเซตที่ 4 และ 5 ซึ่งแรกๆนะครับเพียวไม่ค่อยได้ลงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นการวางแผนของทีมงานหรืออย่างไรนะครับ แต่บอกเลยว่าเพียวคือหนึ่งคนที่เป็นกำลังหลักสำคัญของทีมชาติไทยจริงๆครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าหลังจากที่เพียวลงสนามเต็มๆนะครับ ในเซตที่ 4-5 ทำให้รูปเกมของไทยมีความไหลลื่นขึ้นทั้งการรุกและเกมรับนะครับ ก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพียวเองก็ตบหนักนะครับ การตบบอลหนักและมีคุณภาพมาก การเข้าทำนะครับ บอลสูตรต่างๆ ก็ทำได้เยี่ยม และเกมรับดีเยี่ยมมากครับ เมื่อลงมาก็เลยทำให้รูปเกมของไทยมีความเข้าขากันมากขึ้น ไหลลื่นขึ้น อย่างที่เราเห็นนะครับ สุดปังมากครับ